ช่อง 3 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ The Series รู้แล้วรอด
ปวดทั้งตัวแล้วค่ะ ปวดชนิดที่ว่าจะดันตัวเองลุกขึ้นมานั่งอะค่ะ ก็คือดันไม่ได้เลย แล้วก็ไข้ไม่ลง ก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาล
รู้ทันชิคุนกุนยา
พาหะนำโรคนี้มาจากยุงลายสวนกับยุงลายบ้าน เป็นพาหะชนิดเดียวกันกับโรคไข้เลือดออก
ช็อกครับว่าทำไมศาลถึงให้ประกันตัวได้ครับในคดีที่ว่าขนาดนี้ทางชั้นศาลยังให้ประกันตัวได้อย่างนี้
กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทำไมแม่ไม่ได้รับความยุติธรรม
ขอให้ได้รับผลกรรมที่ตัวเองทำไว้
ทวงคืนยุติธรรม คดีฆาตกรรมโหด ประเพณีทิ้งกระจาด ส่งทานผู้ยากไร้
หมอนำข้าวสารโรงทานอาหารเป็นประเพณีที่เราทำต่อเนื่องกันมาทุกปี จะมีการแบ่งปันให้กับผู้ยากไร้ตั้งแต่สมัยคุณตาคุณปู่อากงนะคะ ท่านมีความเคารพกับองค์เจ้าแม่ทับทิมทำกันเป็นประเพณีสืบเนื่องกันมา
เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาประเทศจีนได้เผชิญกับการระบาดของโรคชิคุนกุนยา มีรายงานผู้ป่วยสะสมแล้วกว่า 7,000 ราย ทั่วทั้งมณฑลกวางตุ้ง สถานการณ์ที่รุนแรงทำให้ทางการต้องประกาศใช้มาตรการควบคุมโรค ในลักษณะใกล้เคียงกับช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 จะอนุญาตให้กลับบ้านได้ก็ต่อเมื่อตรวจผลเป็นลบแล้ว หรือหลังการเข้ารับการรักษามาครบ 7 วัน มาตรการดังกล่าวได้สร้างความตื่นตระหนกในสังคม เนื่องจากโรคนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างของประชาชนจีน ซึ่งในประเทศของเราก็มีโรคนี้ระบาดอยู่เช่นกันครับ รู้แล้วรอด รู้ทันชิคุนกุนยา
ประเทศไทยเราเนี่ยเจอประมาณ 600 รายต่อปี ถ้าย้อนหลังไปปี 2563 มีระบาดประมาณ 10,000 ราย เรามีผู้ป่วย 960 รายละ ช่วงฤดูฝนก็ช่วงกำลัง ระบาดเนาะ ก็จะมีเพิ่มขึ้นไปน่าจะพันกว่ารายค่ะ คำว่าชิคุนกุนย่าเนี่ยนะคะ เป็นภาษาถิ่นมาจากแอฟริกา เจอมาจากประเทศแทนซาเนีย มีความหมายว่าบิดเบี้ยวหรือโค้งงอ ก็มาจากท่าทางของผู้ป่วย แล้วพอมาเป็นภาษาไทยชื่อว่าไข้ปวดข้อยุงลาย พาหะนำโรคนี้ก็ มาจากยุงลายสวนกับยุงลายบ้านนะคะ ก็เป็นพาหะชนิดเดียวกันกับโรคไข้เลือดออก
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคชิคุนกุนยาในประเทศไทยแม้จะยังไม่รุนแรง เทียบเท่าสถานการณ์ในประเทศจีนในขณะนี้ แต่ก็มีแนวโน้มการระบาดที่เพิ่มสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ผู้ป่วยส่วนใหญ่ยังขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาการของโรคทำให้การเข้ารับการรักษามักล่าช้า
บริเวณรอบบ้านก็คือเป็นสวน มีต้นไม้เยอะ มีแหล่งน้ำเยอะอย่างเงี้ยค่ะ น้ำขังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเกิดจากที่บ้านค่ะ อาการตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ วันแรกผื่นขึ้นบริเวณแขนนะคะ ประมาณ 5-6 จุด 2 ข้างนะคะ แต่ว่าไม่คัน ไม่ได้เป็นเม็ดขึ้นมานะคะ แต่ว่าเป็นรอยแดง เป็นจ้ำๆอะค่ะ ปวดบริเวณด้านสะโพก เหมือนปวดกล้ามเนื้อเลยค่ะ แล้วก็เดินกระเพกกระเพกเลย เหมือนลงน้ำหนักไม่ค่อยได้ เริ่มมีตาแดง กลับไปพักที่บ้าน ก็อยู่ดีก็ไข้สูงเลย แล้วตาก็แดงเพิ่มมากกว่าเดิม ก็นอนพัก แล้วก็เช็ดตัว กินยาพาราค่ะ แต่ก็ไข้ไม่ลงสักที ก็เริ่มปวด ที่หัวไหล่ คือปวดทั้งตัวแล้วค่ะ ปวดชนิดที่ว่าจะดันตัวเองลุกขึ้นมานั่งอะค่ะ ก็คือดันไม่ได้เลย เดินไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ไข้ไม่ลง ก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาล
โรคนี้ไม่ได้อันตรายถึงชีวิตในประเทศไทยเราไม่เคยมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ เริ่มแรกจะมีไข้นะคะ ไข้เสร็จตามด้วยปวดตามข้อ แล้วก็อาจจะมีผื่น คือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็สามารถไปพบคุณหมอได้ ถ้าปวดข้อเนี่ยคือเป็นลักษณะสำคัญ อย่างหนึ่งสำหรับการวินิจฉัยโรคนี้เลย การรักษาโรคนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขาไม่ได้มียาฆ่าเชื้อไวรัสจำเพาะ หลีกเลี่ยงการใช้ยาลดไข้แบบ NSAID อย่างเช่นกลุ่มแอสไพริน ถ้าเรากินยาตัวนี้ไปทำให้เลือดหยุดยาก อาการของโรคนี้เนี่ยก็จะหายได้ใน 1-2 สัปดาห์ จะมีบางรายที่มีปวดข้อเรื้อรัง โรคนี้อาการโดยตัวเขาเองเนี่ยอาการไม่ได้รุนแรงถึงเสียชีวิตถ้าเทียบกับไข้เลือดออก
ผลออกมาก็คือ detect ที่ชิคุนกุนยาไข้ปวดข้อยุงลาย หมอก็บอกว่า ไม่มียารักษา นะคะ ก็คือรักษาไปตามอาการปวดก็คือกินยาแก้ปวดอย่างเงี้ยค่ะ อาการปวดตามข้อก็คือยังมีอยู่ตลอดเวลา ก็วิธีการที่ช่วยได้เยอะมากๆเลยอะค่ะ ก็คือเอาน้ำอุ่นนะคะ ตรงไหนปวดก็คือจะแช่น้ำอุ่น อันเนี้ยก็คือจะช่วยได้
การป้องกันโรคชิคุนกุนยาอย่างได้ผลที่สุดคือการลดโอกาสในการถูกยุงลายกัดครับ ควบคู่ไปกับการทำลายวงจรการแพร่พันธุ์ของยุงลาย โดยวิธีการป้องกัน ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือของทุกครัวเรือนและทุกชุมชน เพราะการระบาดมักเกิดขึ้นจากการปล่อยให้ยุงลายมีแหล่งเพาะพันธุ์ในบริเวณบ้านเรือนหรือพื้นที่ใกล้เคียง แล้วเราจะสามารถป้องกันตนเองจากโรคนี้ได้อย่างไร
คำสำคัญของรู้แล้วรอดเนี่ยก็คือว่า ป้องกันยุงกัดกำจัดลูกน้ำ ยุงลาย ถ้าเราป้องกันยุงไม่ให้ยุงกัดการที่เราจะเป็นโรคนี้ก็เป็นไปได้ยาก ก็3เก็บค่ะง่ายๆ เก็บบ้าน เก็บน้ำ เก็บขยะนะคะ เก็บบ้านคือทำบ้านเราให้โล่ง โปร่งสะอาดไม่เป็นมุมอับให้เป็นยุงเข้ามาเกาะพักนะคะ เก็บน้ำเนี่ยเรามีภาชนะ อยู่ในถังเราต้องใช้ฝาปิดให้เรียบร้อยไม่ให้ยุงมาไข่ หรือว่าอยู่ใน น้ำที่ค้างอยู่ในกระถางรองต้นไม้ต่างๆ พวกนี้เราสามารถใส่ทรายกำจัดลูกน้ำยุงลายลงไปได้ หรือว่าคว่ำเขาไม่ให้มีน้ำขังนะคะ แล้วก็ เก็บขยะ อันนี้เราก็ต้องเคลียร์ขยะให้โล่งเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเอาขยะสะสมเอาไว้มันก็เป็นแหล่งเกาะพักของยุงทำให้มียุงเยอะได้เช่นเดียวกัน
โรคชิคุนกุนยาแม้จะไม่มีอันตรายถึงขั้นเสียชีวิต แต่ก็เป็นโรคที่ก่อให้เกิดความทรมานได้มาก ผู้ป่วยมักจะมีไข้สูงเฉียบพลัน ปวดข้ออย่างรุนแรงจนแทบจะเดินไม่ได้ บางรายปวดต่อเนื่องเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนก็มี การป้องกันที่ดีที่สุดคือ อย่าให้ยุงลายเกิดในบ้าน และอย่าให้ยุงกัดเราได้ง่าย ๆ เพราะเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วสามารถสร้างผลกระทบต่อชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างมาก ฉะนั้นรู้ก่อน ป้องกันก่อน ลดความเสี่ยงได้ดีที่สุดครับ
ช็อกครับว่าทำไมศาลถึงให้ประกันตัวได้ครับในคดีที่ว่าขนาดนี้ทางชั้นศาลยังให้ประกันตัวได้อย่างนี้
กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทำไมแม่ไม่ได้รับความยุติธรรม
ขอให้ได้รับผลกรรมที่ตัวเองทำไว้
ทวงคืน ยุติธรรม
ไม่งั้นพี่ก็
คดีฆาตกรรมโหด เรื่องจริงผ่านจอ The Series